สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสามนะครับ ก็ เข้ามาเจาะหนึ่งนอยนะครับ และ แตกสามตัวหนึ่งนอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผล ฮานอยกันก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก หกสามเก้านะครับ ล่างสองเจ็ดนะครับ ก็เข้าตัวเจาะสองเจ็ดนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ผลออกแปดเจ็ดสี่นะครับ ล่างสี่เจ็ดนะครับ ก็ เข้าตัวเจาะสามตัวนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ซื้อโต๊ดหรือ ซื้อสามตัวนะครับหกชุดนะครับ หรือว่าหกกลับนะครับ ก็ได้รับโชคกันนะครับ ส่วนฮานอย วี พี นะครับ ผลออกแปดเก้าศูนย์นะครับ ล่างสองเก้านะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ เรามาสู้ๆกันต่อนะครับ ฮานอยประจำวันที่ สิบเอ็ดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็เป็น วันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ของ Lazada และ Shopee นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมขอวางไว้ สอง และก็สามนะครับ ตัวเจาะนะครับ สามแปดนะครับ สามเจ็ดนะครับ สามหกนะครับ สามห้านะครับ และ สามศูนย์นะครับ สองสามนะครับ สองเก้านะครับ สองหกนะครับ สองห้านะครับ และ สองศูนย์นะครับ พันสามไม่ให้ก่อนนะครับ สองผมก็ชอบนะ เดี๋ยวผมพันสามให้ไปก่อนนะ ถ้าท่านใด ชอบมีตัวชอบในใจอยู่ก็ลองเอาไปวิ่งไปรูดดูนะครับ สองตัวนะครับผมฟันให้ สามแปดนะครับ สามเจ็ดนะครับ และสามศูนย์นะครับ สองสามนะครับ สองเก้านะครับและ สองหกนะครับ เลขสามตัวนะครับหกชุดนะครับ สี่สามแปดนะครับ สี่สามเจ็ดนะครับ สี่สามศูนย์นะครับ สี่สองสามนะครับ สี่สองเก้านะครับและ สี่ สองหกนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเราเมื่อวานก็ สองตัวไม่มานะครับแต่เข้าตัวเจาะ แตกสามตัวนะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ เลขเด่นนะครับผมขอวางสี่แล้วก็แปดนะครับ อ่าตัวเจาะนะครับ มีแปดเจ็ดนะครับผม แปดหกนะครับ แปดเก้านะครับ แปดสามนะครับ และ แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดนะครับ สี่หกนะครับ สี่เก้านะครับ สี่สามนะครับ และ สี่หนึ่งนะครับ น้อยปกตินะครับ ตอนนี้เสียนะครับผมฟันสี่ให้นะครับนะ แต่แปดผมก็กลัวจะมาเหมือนกันนะ ขอให้แปดมาตัวเจาะแล้วกันนะ อ่าสองตัวนะครับผมฟันให้ แปดเจ็ดครับผม แปดสามนะครับและ แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดนะครับ สี่เก้านะครับและ สี่หนึ่งนะครับ สามตัวนะครับหกชุดนะครับเราจะได้มีโอกาสแตกสามสามตัวอีกนะครับ สี่แปดเจ็ดนะครับ สี่แปดสามนะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดสี่นะครับ สี่เก้าสี่นะครับ และ สี่ สี่หนึ่งสี่นะครับโอ้เดี๋ยวนะ โอเคนี่นะ สี่หนึ่งสี่แล้วนะครับ ฮานอย พี พี นะครับ ฮานอยสุดท้ายนะครับนะ ภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้สองนะครับผมและ ตามเจ็ดนะครับนะ เมื่อวานเลขเด่นนะเลขเจ็ดเป็นเลขเด่นนะครับ ตามไว้อีกนะครับกันมา ตัวเจาะนะครับผม สองสามนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองศูนย์นะครับ สองห้านะครับ สองหกนะครับ โอเค เจ็ดสองนะครับ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดแปดนะครับ และ เจ็ดหกนะครับ บี พี นะครับ ฟันสองให้นะครับผมสำหรับวิ่งนู่นนะครับ เจ็ดผมก็ชอบนะ สองตัวนะครับฟันให้สองสามนะครับ สองศูนย์นะครับและ สองหกนะครับ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ และ เจ็ดหกนะครับ สามตัวนะครับอ่าหกชุดนะครับผม เจ็ดสองสามนะครับ เจ็ดสองศูนย์นะครับ เจ็ด สองหกนะครับ หนึ่ง เจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับและ หนึ่ง เจ็ดหกนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็ เหมาะสำหรับ คนทำงานนะครับที่มีเวลาน้อยนะครับ คือ เอฟ ซี ไม่ต้องมาดู วิดีโอผ่านช่อง YouTube หรือว่าทางเพจนะครับ คือเราจะมีแนวแนวทางให้นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ แนวทางที่ผมวางนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะมี ฮานอยนะครับ สามรัฐ ดาวโจนส์ หวยลาวนะครับ แล้วก็หวยไทยแล้วก็จะมี หวยโจ๊กเกอร์นะครับและ หุ้นหุ้นเช้ากับหุ้นบ่ายนะครับมีมีประมาณ ให้ประมาณ สองสาม หุ้นนะครับไม่ได้ให้เยอะเนาะ ถ้าผมให้เยอะไปนะครับ ไป ลุ้นเกินเกินไปเดี๋ยวจะ แชะบางทีมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะครับนะ ถ้าท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี นะครับก็ สามารถนะครับทักแชทนะครับที่ลิงก์ ใต้เพจนะครับเพจ อ่า Facebook นะครับเพจที่ชื่อว่าไก่เกตัวนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ